ที่วัดหัวเรือ ตำบลหัวเรือ อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี องค์การบริหารส่วนตำบลหัวเรือ นำโดยนางประภาพร เลาหวานิช นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหัวเรือ จัดกิจกรรมเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร วันชาติและวันพ่อแห่งชาติ โดยในช่วงเช้าเป็นพิธีทำบุญตักบาตรที่บริเวณถนนสายวัฒนธรรมชุมชนวัดหัวเรือ และนำข้าวสารอาหารแห้งที่ได้จากการบิณฑบาตไปแจกจ่ายให้แก่ผู้ป่วย ผู้ด้อยโอกาสในชุมชนหัวเรือ และจากนั้นชาวตำบลหัวเรือได้ร่วมพิธีทำบุญถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและร่วมกันแสดงถึงความจงรักภักดี และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรตลอดระยะเวลา 70 ปี แห่งการครองราชย์พระองค์ท่านทรงปฏิบัติตามพระราชปณิธาน ด้วยพระราชหฤทัยอันมุ่งมั่น ทรงครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขของอาณาประชาราษฎร์โดยทั่วหน้า ทรงปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานาประการ ด้วยพระราชวิริยะอุตสาหะ เพื่อให้ทวยราษฎร์มีความผาสุกร่มเย็น และมีคุณภาพชีวิตที่ดี ทรงคิดค้นวิธีคลี่คลายบรรเทาปัญหาของราษฎรผู้ยากไร้ และผู้ด้อยโอกาส